วันนี้เรายังอยู่กันที่ชุมชนท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม จะพาไปเปิดตำรับอาหารเก่าแก่ อย่างขนมทองม้วนครับ ทองหยอดทอดสนิท ทองม้วนมิตรคิดความหลัง2 ปี2ปิดบัง แต่ลำพัง2 ต่อ 2 คำประพันธ์ส่วนหนึ่งจากกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่เป็นหลักฐานว่าขนมทองม้วนนั้นมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ในวันนี้เราจะพามาพบกับคุณพัชวี กรรณสูตร ครูภูมิปัญญาอีกท่านที่ได้สืบทอดตำรับทองม้วนรสสมุนไพรมาจนถึงปัจจุบัน
ทองม้วนรสสมุนไพรโบราณค่ะ ประวัติความเป็นมาเนี่ยคือตั้งแต่พี่พจน์เกิดมานะคะ ทุกบ้านในตลาดใหม่เนี่ยเขาก็ทำกันทุกครัวเรือนเลยนะคะ แต่ส่วนมากที่เห็นเนี่ย จะมีรสหวานและรสเค็ม รสเค็มก็คือรสสมุนไพรโบราณค่ะ ตัวเนี้ยแทบจะไม่เคยเห็นแล้ว แทบจะสูญหายไปแล้วนะคะ พี่พจน์เห็นควรว่าควรจะสืบสานและอนุรักษ์สูตรตัวเนี้ยให้คงอยู่คู่กับชุมชน ท่าตลาดค่ะ
ตำรับทองม้วนรสสมุนไพรของชุมชนท่าตลาด ไม่เพียงแต่จะเป็นขนมที่อร่อยจนกินเพลิน แต่ยังมีสรรพคุณหลากหลาย และประโยชน์จากสมุนไพรอีกมากมายจนไม่น่าเชื่อครับ
เป็นสรรพคุณทางยานะคะ เช่นว่า มะกรูดเนี่ยช่วยขับลมนะคะ แล้วก็ ผักชีสมานแผลนะคะ แล้วก็กระเทียมเนี่ยลดความดันโลหิต พริกไทยแก้ปวดท้องค่ะ
วัตถุดิบในการทำทองม้วนรสสมุนไพรอาจจะหลายอย่างสักหน่อย แต่เป็นสิ่งที่สามารถหาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป ซึ่งส่วนผสมก็มี แป้งข้าวเจ้า 1,000 กรัม น้ำตาลทราย 800 กรัม น้ำกะทิสด 1,000 กรัม แบ่งเป็นหัวกะทิ 800 กรัม กระเทียมสด 50 กรัม พริกไทยบดละเอียด 1 ช้อนโต๊ะ ไข่เป็ด 2 ฟอง รากผักชี 3 กรัม ใบมะกรูดซอย 10-15 ใบ ใบผักชี 50 กรัม เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะ กุ้งแห้งกุ้งสด 50 กรัม เมื่อเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเสร็จแล้ว มาถึงขั้นตอนการทำแป้งทองม้วนรสสมุนไพร เราเริ่มต้นจากการนำแป้งข้าวเจ้ามาเทลงภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นตอกไข่เป็ดทั้ง2ฟองลงไป ตามด้วยเกลือป่น ตามด้วยสามเกลอ ที่มีรากผักชี กระเทียม พริกไทย และกุ้งแห้ง ค่อยๆเติมน้ำกะทิ และค่อยๆผสมแป้งให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อแป้งเริ่มเหลวเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เทน้ำตาลลงไป และค่อยๆผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวแป้ง นำพิมพ์สำหรับย่างทองม้วนวางลงบนเตาไฟ ใช้ไฟระดับกลาง พอแม่พิมพ์เริ่มร้อน หยอดแป้งลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ปิดฝาพิมพ์ แล้วย่างต่อประมาณ 2 นาที กลับด้านพิมพ์ พอแป้งทองม้วนสุกแล้ว นำออกจากแม่พิมพ์ พับชายแป้งทั้งสองฝั่งเข้าหาจุดกึ่งกลาง แล้วก็ม้วน เท่านี้ก็จะได้ทองม้วนรสสมุนไพรกรอบๆ พร้อมรับประทาน ตำรับทองม้วนสมุนไพรโบราณของชุมชนท่าตลาด มีความโดดเด่นที่ตัวแป้ง และสมุนไพรต่างๆ ที่ทำให้รสชาติไม่เหมือนใคร แต่กลับค่อยๆเลือนหาย คุณพัชรวีกนสูตร หวังว่าตำรับนี้จะกลับมาเป็นที่แพร่หลาย และไม่สูญหายไปจากชุมชน
เห็นควรจะสืบสานทองม้วนสมุนไพรโบราณให้อยู่คู่กับลูกหลานของเราต่อไปค่ะ